ให้พูดถึงร้านอาหารที่มีครบทุกประเภทและเอาอยู่ทุกเมนูก็คงหนีไม่พ้นหลานตาชูสเต็กเฮาส์รวมไปถึงตัวรูปแบบของร้านแม้ว่าฝนจะตกแดดจะออก
รวม
ที่นี่ก็ยังมีหลากหลายโซนให้ลูกค้าได้เลือกนั่งในทุกสถานการณ์ ในส่วนของเมนูก็เริ่มต้นกันที่เครื่องดื่มที่วันนี้สั่งมาเป็น
ที่
coconut mojito blue soda และก็ golden peach และอาหารที่มีให้เลือกในหลากหลายความชอบ ทั้งไทยนานาชาติแบบกับข้าวและแบบเซตชุดเดียวจบเริ่มต้นที่
แบบ
150 ในเซตก็จะมีอาหารไทยทั้งคาวทั้งหวานเขาจะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์
ใน แต่
11 โมงถึงบ่าย 3 เท่านั้นแต่ในส่วนของเมนูอื่นๆก็คือสามารถสั่งได้เลยพร้อมเชื่อเถอะว่าที่นี่ใส่ใจรายละเอียดทุกก่อนจะถึงมือลูกค้าก็ทั้งพิถีพิถันในเรื่องของวัตถุดิบไม่เว้นแม้แต่รูปลักษณ์และการจัดตกแต่งจานเมนูแรกเนี่ยไม่เคยกินเลยแต่ก็อยากจะลองกระจอกเทศผัดพริกไทยดำรสชาติมีความเข้มข้นและมีความนุ่มมากๆถ้าอยากจะทานเมนู
นะ เสิร์ฟ จาน ไม่ อย่าง นก รส แต่
soft ๆเบาๆก็แนะนำเป็นสลัดอกไก่ย่างราดน้ำสลัดลงไปแค่พอฉ่ำก็เพราะตัวไก่ย่างเนี่ยเขาถูกหมักมาถึงเครื่องอยู่แล้วเมนูสุขภาพที่เชื่อว่าสาวๆจะต้องชอบแน่ๆจานนี้พล่าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวคือใหญ่มากท็อปปิ้งด้วยยำตะไคร้ด้านบนเมนูนี้ใครมาหลานตาชูไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึงปลาตะเพียนทอดไร้ก้างราดน้ำปลาเสิร์ฟมาคู่กับน้ำยำที่มีมะม่วงเป็นวัตถุดิบหลักกินได้เลยทั้งตัวอย่างสบายใจฟินที่สุดก็คือไข่ปลาเขาเต็มพุงแน่นๆหรือจะเพิ่มฉู่ฉี่ปลาอินทรีมาอีกสักจานก็ไม่ผิดหวังปิดท้ายมื้อแห่งความพิเศษด้วยบาร์บีคิวซี่โครงหมูที่อาบฉ่ำไปด้วยซอสตอนหั่นตัดนี่แทบไม่ต้องออกแรงตอนกินก็เช่นเดียวกันเนื้อหมูนี่คือนุ่มเปื่อยกำลังดียิ่งได้กินคู่กับสลัดที่เสิร์ฟมาคู่กันนี่คือหมดตอนไหนไม่รู้ตัวใครที่กำลังหาร้านปาร์ตี้สังสรรค์เมามอยก็สามารถแวะไปได้เพราะที่นี่มีทั้งเมนูแล้วก็โปรที่หลากหลาย
พอ แล้ว และ ส่วน เสิร์ฟ ใจ และ ที่ กัน และมีวงดนตรีสดทุกวันศุกร์และเสาร์
พิกัดจะตั้งอยู่ถนนเทิดพระโครงการไพนารีวิวเมืองนครศรี
เกียรติ